สวัสดีช่วงมืดๆค่ำๆแบบนี้กันหน่อยนะครับผมมีข่าวสารของคริสเตียนอีริคเซ่นมาพูดให้ฟังนะครับ มีรายงานบอกว่าแมนยูเปิดไฟเขียวให้คริสเตียนอีริคเซ่นหาสโมสรใหม่ได้เลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลทรานสเฟอร์นะครับบอกเลยว่าแมนยูเนี่ยอนุญาตให้คริสเตียนอีริคเซ่นกองกลางจอมปั่นฟรีคิกคนนี้ย้ายทีมได้เลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับแต่ต้องได้รับข้อเสนอที่มันเหมาะสม รายงานก็บอกว่าแมนยูวางแผนที่จะขายเอริคเซ่นในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับหลังจากมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กคนนี้ได้พูดคุยเรื่องอนาคตของตัวเองกับผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากเป็นที่เรียบร้อย เอริคเซ่นครับพยายามอย่างหนักเลยเพื่อกลับคืนฟอร์มเก่งของตัวเองให้ได้แต่ดูเหมือนจะยิ่งยากขึ้นไปทุกทีครับโดยฤดูกาลนี้ได้ลงตัวจริงไปแค่9เกมนะครับและอีก7เกมเนี่ยเป็นตัวสำรองผลงานและสถิติต่างๆตกลงไปจากซีซั่นที่แล้วเป็นอย่างมากเลยเวลานี้เมสันเมาท์หายเจ็บกลับมาแต่ก็ยังมีคอบบี้ไมนูที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของเอริกเทนฮากครับทำให้เอริคเซ่นยากที่จะสอดแทรกเป็นตัวจริงและจะยิ่งยากขึ้นไปอีกหากมีการเสริมทัพเข้ามาเพิ่มในฤดูกาลใหม่ดังนั้นการย้ายทีมจึงเป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่ายนะครับ ยังไงก็ตามด้วยความที่กองกลางวัย32ปีอย่างเอริคเซ่นยังมีสัญญากับแมนยูจนถึงปี 2025 ดังนั้นเนี่ยแมนยูก็ยังคงต้องการค่าตัวที่มันเหมาะสมกับนักเตะที่เหลือสัญญาปีสุดท้ายนะครับแม้ตอนเซ็นมาเมื่อปี 2022 เป็นการได้มาแบบไม่มีค่าตัวก็ตามสำหรับคริสเตียนอีริคเซ่นโอ้โห ก็ต้องมาตามสถานการณ์นักเตะคนนี้ครับฟอร์มก็ลุ่มๆดอนๆนะในฤดูกาลนี้ แตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยสำหรับอนาคตของคริสเตียนอีริคเซ่นนะครับ มีอาการบาดเจ็บเล่นงานรวมไปถึงฟอร์มต่างๆก็ตกลงไปแบบน่าใจหายครับพร้อมๆกับกาเซมิโร่เลยครับและยิ่งคอบบี้ไมนูตอนนี้โอ้โหโดดเด่นเป็นอย่างมากของกลางของแมนยูเมื่อคืนก็เพิ่งพาดับลิเวอร์พูลครับสำหรับคอบบี้ไมนูครับ ฟอร์มร้อนแรงจริงๆทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของคริสเตียนอีริคเซ่นก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม